คุณยายมาตั้งแผงแล้วนะคะ ผักบุ้ง กระดองม้า กระดองม้าคุณยายไปเก็บมา ดอกแคนิดนึง แล้วก็ไหลบัว เก็บมาจากหนองกุดทิงนะคะ ไหลบัว นี่
ไปหยัง
ผักบุ้งยายปลูกเอง ตองกล้วยตัดมาแต่บ้านสวน
มันยอกกันก็นู่น อย่าตอง
แม่ค้ายังไม่มาตามเคยนะคะ ยายออกมาก่อน กระดองม้ายาย นี่ยายก็เก็บมา กระดองม้าสวยๆ นะคะ หรือผักตีนเต่า มีชื่อเรียกเยอะมาก
ตั้งแต่สองห้า
เตรียมของขาย
ได้เดี๋ยวเอาไว้จะมีใครกิน
มีชะอม ชะอมสี่มัด เก็บมาจากบ้านสวนนะคะ ชะอมก็ปลูกเอง ชะอมคุณยาย กำละ 5 บาท ตลาดโนนสมบูรณ์นะคะ ตัดราก ยาวมากเลย ตัดรากผัก